อูฉิง หากเจ้าอยากจะฆ่าก็ฆ่าข้าเถอะ ฆ่าเจ้าอย่างนั้นเหรอข้าจะฆ่าเจ้าไปเพื่ออะไรกัน พวกเขาเป็นลูกของข้า ความผิดของลูกพ่อควรจะรับไว้ ท่านเป็นพ่อของข้าอย่างนั้นเหรอ ท่านเคยบอกกับข้าว่าพ่อของข้าเสียไปแล้วไม่ใช่เหรอ ที่ข้าโกหกเจ้า เพราะว่าข้าไม่อยากให้เจ้าเอาแต่พึ่งพาข้า อูฉิง เมตตาข้าด้วย ข้ายังมีสิ่งที่จะต้องทำ พี่ใหญ่ เทียนหมิง เฮ้อ พ่อลูกสุนัขคู่นี้บีบน้ำตาเก่งกันจังเลย อูฉิงจะต้องการฆ่ามันหรือไม่ ข้าต้องการสังหารมันแต่ในเมื่อเป็นแบบนี้ พวกมันต้องนำของมาแลกเป็นสิ่งตอบแทน เข้าใจแล้ว ท่านเจ้าอารามอูหยา เพื่อเป็นการไถ่โทษชีวิต ท่านจะต้องมอบกระบี่ริ้วมังกรให้กับอูฉิง เจ้าอยากได้กระบี่ริ้วมังกรของข้าหรือ งั้นก็ย่อมได้ เอาไปสิ ผู้อาวุโสชิวสุย ข้าได้ในสิ่งที่ข้าต้องการแล้ว ข้าจะถือว่าเรื่องในวันนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ด้วยเรื่องในวันนี้ ข้าไม่มีหน้าที่จะอยู่ที่นี่อีกต่อไปแล้ว ข้าขอตัวก่อน ร่องรอยแกะสลักพวกนี้มีความพิเศษซ่อนอยู่จริงๆด้วย พอนึกถึงตอนนั้นก็ช่างน่าขำยิ่งนัก ขอบคุณเจ้ามากนะ ถ้าหากไม่ใช่ในสวรรค์ของเจ้าข้าคงไม่ได้รับกระบวนท่านี้ เฮ้อในอนาคตเจ้าอย่าลืมหาผลประโยชน์ให้ข้าด้วยล่ะ เออ ใครกันนะที่มาหาข้าแต่เช้าเลย เอ๊ะศิษย์พี่เป็นท่านนี่เอง เจ้ายังนอนอยู่อีกเหรอ เจ้านี่มันหนูเกียจคร้านจริงๆเลย ทั้งๆที่วันนี้ก็เป็นวันเปิดงานด้วย ดูจากท่าทางของเจ้าเจ้าคงลืมไปแล้วสินะ ว่าวันนี้เป็นวันเปิดงานตาประทับสวรรค์อมตะ ถึงแม้ว่าเจ้าจะแข็งแกร่งแต่ก็อย่าได้เย่อหยิ่งไป เอาน่าศิษย์น้องอู่ฉิงนั้นปิดประตูฝึกยุทธอย่าได้กดเขาเลย ข้าไม่เชื่อหรอก นี่ พวกเราไปกันเถอะ ทักษะที่จะได้รับสูงสุดอยู่ในระดับใดอย่างนั้นหรอ ระดับพิภพต้องห้าม แล้วมันเป็นยังไงเหรอ ให้พูดตามความจริงระดับพิภพต้องห้ามข้าเกรงว่ามันคงจะไม่มีอยู่จริง แม้ว่ามู่หลงเซี่ยจะแข็งแกร่งยิ่งนัก ก็ยังไม่สามารถได้มันมาไว้ในครอบครองเลย แม้ว่ามู่หลงเซี่ยจะแข็งแกร่งก็ตาม แต่เขาก็จะต้องล้มลงต่อหน้าศิษย์พี่ซิ่วจู ศิษย์พี่ซุนหวูข้าไม่เข้าใจที่ท่านพูดออกมาเลย มู่หลงเซี่ยมาสารภาพรักต่อหน้าศิษย์พี่ซิ่วจู แต่เขาก็ต้องถูกศิษย์พี่ซิ่วจูปฏิเสธกลับไป ศิษย์น้องซุนหวูเจ้ากล่าวเกินจริงไปแล้วนะ ดูนั่นเร็วเข้า นั่นเหล่าสี่โฉมแสนงดงาม แล้วเจ้าหนุ่มนั่นเป็นใครกัน คงจะเป็นผู้ที่เอาชนะจูเทียนหมิงได้ไม่ผิดแน่ นามว่าอูฉิง ศิษย์น้องทางเข้าสู่ดินแดนตาประทับสวรรค์อมตะมีด้วยกันสองทาง หนึ่งคือเพื่อสะสมตาประทับ อีกหนึ่งมีไว้เพื่อแลกเปลี่ยนทักษะการต่อสู้ต้องห้าม